นี่เจ้าของรถสาธิตให้ดู <laughs> โอ้โห แข็งแรงจริง
ก็คือแกล้างเนี่ย เอามือลูบได้เลยดำ
อืม
ต้นมันจะจัดกว่า เครื่องมันก็ใหญ่กว่า
<laughs> กินน้ำมันกว่า
กินน้ำมันกว่า
อ่าครับ ไอ้ที่รองเท้าไม่เข้ากับรถเลยสัส <laughs> สงสัยช้างดาวไม่ให้เกียรติรถพี่เขาเลยเนี่ย โย่สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ปั๊มเอสโซนะครับของรุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีรถของพี่เขานะครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เป็นรถ Volkswagen นะครับ เป็นรุ่น t4 นะครับ รถตู้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจในรถตู้นะครับ รอชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะมารีวิวเจาะลึกรถโฟล์คตู้ t4 นะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็ขับเคลื่อนกี่ล้อ ซื้อรุ่นอะไรปีอะไรเครื่องยนต์อะไรดีนะครับ เดี๋ยวเราไปพบเจ้าของกันเลยนะครับผมไป พี่แอนสวัสดีครับ
ครับ ครับ ผมชื่อไจแอ้นครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่แอนรถที่เราจะไปดูกันไว้เนี่ยครับ
ครับ
เป็นรุ่นอะไรครับ
จะเป็นรถโฟล์ครถตู้โฟล์คนะครับ
ครับพี่
t4 วี อาร์ หก
ทีสี่วี
ครับ
อาร์ หก
ครับผมเครื่องหกสูบก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด
อ๋อเห็นพี่มีสองคันเลยตอนนี้
ครับ ก็ก็มีอยู่สองคันครับ คันหนึ่งก็หน้าทำภายนอกทำอะไรเสร็จแล้วก็เหลือ
ครับ
อีกคันหนึ่งเป็นสีแดงเพิ่งเอามา
อื
ครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไร
ม อีกคันหนึ่งนี้รุ่นเดียวกันไหมพี่
รุ่นเดียวกันครับผม
อ๋อ รุ่นเดียวกันเลย แล้วเป็นปีอะไร
เป็น t4 วี อาร์ หก ปี สองพัน ครับผม
ปีสองพันอ๋อครับ
ครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปรอชมรถพี่ไจแอ้นกันไป
ได้ครับ ได้ได้ได้ t4 วี อาร์ หก นะครับ ก็เอกลักษณ์ที่ส่วนดีของเขาก็จะเป็นประตูสไลด์เปิดได้สองฝั่งครับ
อ๋อ ประตูเปิดได้สองข้างเลย
ครับผม
โหสุดยอด
เปิดได้สองข้าง ถ้าเป็น t4 เครื่อง สองจุดห้า เอ่อ ก็จะเปิดได้ฝั่งด้านขวา ด้านซ้ายข้างเดียว
อืมถ้าเครื่องสองจุดห้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับถ้าเป็นตัวตัวก่อนหน้านี้
เปิดได้ข้างเดียว โห นี่แม่งกว้างมากเลยนะครับพี่
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้คือ วี ไอพีแล้ว
เอ่อเจ็ดที่นั่งใช่ วี ไอ พี
โห
ทะเบียนจดภาษีสรรพสามิตตรงครับ
อืม ครับพี่ ขอดูแบบตรงคอนโซลหน่อยพี่
ได้ครับ คอนโซลก็จะประมาณเนี้ยไม่มีอะไรมากไม่มีแตกไม่มีอะไร
อันนี้เป็นรถปีอะไรครับพี่
ปีสองพันครับ
ปีสองพันนะครับ
ไฟก็วิ่งไปประมาณสองแสนโล
อืม เป็นไงบ้างพี่การขับขี่ ช่วงลงช่วงล่างอะไรดีไหม
ช่วงล่างนี่แน่นปึกแล้วก็นุ่ม
นุ่มด้วย
นุ่มด้วยแน่นด้วยหนึบด้วยครับขึ้นคอสะพานนี่
อืม
ไม่ไม่ไม่โยนไม่โดด
อืม ครับผม
ขนาดเป็นรถตู้ดีกว่า Fortuner
<laughs> แอร์แอร์เย็นไหมพี่คันนี้แอร์เย็นไหม
แอร์เย็นคันนี้แอร์เย็นทั้งหน้าทั้งหลังครับผม
อืม ครับผม
แอร์ตู้หน้าตู้หลัง
โอ้โหแต่สีพี่ทำมาแบบ
ดู ครับ
กิฟมากเลยนะครับ
สีนี่ก็ พยายามดูรถสีเดิมมันเป็นสีเขียวแต่เป็นเขียวหัวเป็ดของโฟล์คครับ
อืมครับ
ก็เลยหาโทนสีเขียว
ครับพี่
ที่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนใครก็เลยลองทำ
ได้ครับ อยากให้พี่แนะนำของแต่งให้ดูหน่อยพี่ คันนี้แต่งอะไรไปบ้าง นอกจากทำสี
ทำสีเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเดิมๆแค่
ไม่เดิมแล้วพี่อันนี้มีเต็มเลย
ใส่ใส่แหลกหลังคาใส่ขายึด
<laughs> ครับผม
ครับ แล้วก็แหลกสแตนเลสก็พี่ก็มีอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เลยเอาขึ้นไปวางโดยซื้อแต่ขามาใส่
อ๋อ ขาแพงไหมพี่
ขานี่ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับชุดหนึ่งก็ เอ่อชุดหนึ่งสี่ตัวก็ประมาณ หกร้อยกว่าบาทครับ
อืม
ไม่รวมคานเลยนะ
ไม่ลงคานรับ
ถ้าคานทั้งขาทั้งคานในชุดคู่หนึ่งเนี่ยก็สองสองชุดเนี่ยก็สองพันสี่
โอ้โห อันนี้ก็คือเอาไว้รับตัวนี้เหรอครับ
อันนี้พี่กะว่าเอาวางไว้สำหรับเวลาเอาเต็นท์หลังคาขึ้นมาวาง
เนี่ย อ๋อ แบบเป็นแคมปิ้ง
ใช่เอาเต็นท์หลังคาขึ้นมาวางลงตรงนี้ส่วนนี้เราก็ไว้บรรทุกของ
อ๋อ ครับผม
ส่วนบันไดด้านหลังก็ไปติดมาที่สมุทรปราการนะครับ
ขอชมด้านหลังด้านหลังนะพี่ สวยมาก
เป็น เป็นพี่ที่อยู่ในกลุ่มที่สี่
ครับผม
เขาออกแบบมา
ขอชมหน่อยพี่
แล้วตัวนี้เราก็สามารถ
อันนี้งานไทยเหรอพี่
ได้ครับเขาออกแบบแล้วก็สั่งทำ แกก็ขายอยู่ในกลุ่ม t4 ตัวนี้ก็สามารถเราก็เอาของวางได้อะไรได้ครับ
โอ้โห โอ้โห คือ
เอามอเตอร์ไซค์เล็กๆวางได้
มอไซค์ยังวางได้เลยพี่
เพราะเวลาเราไปแคมปิ้งเอาเต็นท์ขึ้นหลังคาเวลาเราจะไปไหนเราก็ขับรถไม่ได้แล้วเราก็เอามอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำแข็งได้
โคตรแข็งแรง อ๋อ <laughs> เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่ตรงนี้ก็เอาไม้กระดานวางก็สามารถนั่งกินเบียร์กินอะไรได้
อ๋อครับ แล้วอย่างนี้มันมีปัญหากับการเปิดฝาท้ายไหมพี่
อ๋อไม่มีก็มันก็จะหนักขึ้นนิดนึง
พี่ลองสาธิตหน่อยเผื่อเพื่อนๆเขาอยากไปลองติดบ้างครับ
ครับผม
ใครที่มี t4 นะครับ อยากจะแต่งสไตล์นี้ก็ลองชมคลิปนี้ดูนะครับ ไว้เป็น วิธีการตกแต่งรถนะครับ
เปิดก็ ถ้าโช้คไม่มีปัญหามันก็ขึ้นได้ปกติ
โอ้โห นี่โช้คต้องดีมาก
ถ้าโช้คเดิมมัน
<laughs> ไม่งั้นยกไม่ขึ้นนะเนี่ย
โช้คเดิมมัน
โช้คเดิมเลยนะพี่
ครับผมโช้คเดิมเลย
โอ้โห สุดยอด
ก็รถก็เป็นสิบสิบปีแล้วโช้คเขาก็ยังใช้ได้
ครับผม
เดี๋ยวนี้มันก็มีขายโค้กเยอะ
อันนี้ก็ของเดิมเหรอพี่
ครับเดิมหมด
อ๋อมีตัวดึงให้ด้วยเวลาแบบคนสูงไม่ถึงนะพี่นะใช้ตรงนี้ดึงเอา
ใช่ ใช้ดึง เก็บได้
เออสวยงามพี่
ร้อย ลาปีนก็ปีนขึ้นอย่างนี้ไป
อ๋อปีนอันนี้คือใช้เป็นบันไดได้ด้วย
ก็อันนี้ก็จริงๆมันคือบันได
อ๋อครับผม นี่เจ้าของรถสาธิตให้ดู <laughs> โอ้โห แข็งแรงจริง
ขึ้นไปแอคท่าถ่ายรูปได้
<laughs> โอ้ยเฟี้ยวเลยพี่
แล้วตรงนี้เราก็เต็นท์เต็นท์หลังคามาวาง
คุ้ม ครับผม
แล้วก็ ปอดลงตรงนั้นแล้วก็มีบันไดลงไป
อ่าครับ แอบเห็นมีหลังคาตรงนี้ด้วยพี่
อันนี้คือกันศาสตร์
อ๋อเรียกกันศาสตร์ใช่ไหมครับ
กันศาสตร์แต่ว่ามัน
เดี๋ยว
กันศาสตร์มันก็ยื่นออกมา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร่มและกันศาสตร์ตัวนี้ก็จะมี จะมีเป็นเต็นท์
ครับพี่
มาติดกับกันศาสตร์
อ๋อ
เป็นห้องเป็นห้องใหญ่นอนได้สี่ห้าคนเลย
โอ้โห
แล้วก็ไอ้เต็นท์ตัวนี้ มันก็สามารถรูดซิปเปิดประตูเข้าออกในรถได้
แพงไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้ตอนนี้ของน่าจะของจีนก็ตัวนี้อยู่ประมาณสี่พันห้าเอง
โอ้ยไม่แพงนะครับ
ไม่แพงเมื่อก่อนเป็นหมื่น
เออน่าใช้อะพี่พูดถึงแบบใครมีรถตู้ก็ติดอย่างนี้ก็เฟี้ยวนะพี่นะ
แล้ว อ่าติดงี้ได้สี่พันห้า
เออเป็นหลังคาแบบใช้ไปขายของขายของก็ได้เพื่อน
สี่พันห้า มีกันศาสตร์
ๆสวยงามมากเลยพี่ คันนี้ทำอะไรอีกพี่นอกจากหลังคาชุดตกแต่งนู่นนี่นั่นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ทำอะไรบ้างครับพี่
เครื่องยนต์ก็เอ่ออันนี้คันนี้พี่ overhaul เกียร์ใหม่
ครับพี่
เพราะเกียร์เดิมเอ่อช่วงเกียร์หนึ่งเกียร์อะไรอ่ะมันเริ่มลื่น เริ่มลื่นออกตัวมันก็เวลาเราไปเที่ยวขึ้นเขาขึ้นดอย
อืม ครับ
ทางชันมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยปื๊ดป๊าด
ได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวขออนุญาตดูห้องเครื่องหน่อยครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูห้องเครื่องเจ้า Volkswagen t4 คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี อาร์ หก นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เขา modify หรือตกแต่งอะไรเครื่องยนต์คันนี้ไปบ้างนะครับไปไปดูกัน ว้าว เปิดเข้ามาเจอ
อันนี้
วี อาร์ หก เลย
ครับ
มันแตกต่างอะไรกับ วี หก พี่คันนี้
ก็ วี หก วี หก มันเครื่อง สามพัน
อ๋อเจ้า วี หก จะเป็นเครื่อง สามพัน
ใช่มันต้นอะไรมันจะออกตัวดีกว่า
อ๋อแล้วแล้วตัวนี้พี่
แต่อันนี้วี อาร์ หก ต้นมันจะอืดกว่าหน่อยแต่ว่ามันจะไหลปลาย
อ๋อครับผมตัวนี้ได้หลายปลาย
พอเข้าพอเข้าสามสี่สับสามสี่ได้นี่ไปยาวเลย
อืม
แต่ วี หก มันจะออกตัวปื๊ดป๊าด ออกตัวได้ดีกว่า
ครับพี่ เรื่อง maintenance เรื่องแบบน้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรพวกเนี้ย
ก็ทั่วไปปกติเลยครับ
แพงไหมพี่แพงไหม
ไม่แพงก็น้ำมันเครื่องก็ใช้สี่ลิตรสี่ลิตรครึ่ง
อ๋อสี่ลิตรครึ่ง ครับพี่ ก็คือบำรุงรักษาก็คือเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปใช่ไหมพี่
ก็ทั่วไปใช่ ค่าซ่อมพี่ก็ว่าไม่แพงนะถ้าเทียบเท่ากับถ้าไปเปรียบเทียบค่าอะไหล่กับรถญี่ปุ่นตัวรถญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆตอนเนี้ย
ไม่แพงไงพี่ ครับ
ตัวนี้ค่าอะไหล่ถูกกว่าอีก
อืม แล้วตัวรถก็ถือว่าไม่แพงมากเลยนะพี่เนอะถ้าแบบเทียบกับสมรรถนะเนอะ
ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ก็อนาคตน่าจะมีขึ้นอีกด้วย
อืม ครับผม โดยรวมก็คือสวยมากเลยพี่
ก็เก็บได้อันนี้โอเวอร์ฮอลเกียร์ใหม่ไป
ครับ
แล้วก็ติด oil ติด oil เกียร์เพิ่มเพื่อให้มันระบายความร้อนดี
อ๋อ ครับพี่ ก็คือตอนนี้คันนี้สมบูรณ์มาก
บูมช่วงลงช่วงล่างแน่นตึ๊ก
สมบูรณ์แล้วพี่ อืม ครับผม
ช่วงล่างนี่เดิมๆไม่ได้ทำ
พวกนี้ตัวอะไรพี่ อันนี้คือหมของใหม่หมดเลยหรือว่าอะไรพี่
อันนี้ก็ท่อน้ำยาแอร์ครับ
อ๋อท่อน้ำยาแอร์ อันนี้คือที่พี่ล้างใหม่ใช่ป่ะครับ
ก็ ใช่ไม่ไม่ได้ของใหม่ก็คือเราล้างทำความสะอาดห้องเครื่อง
ทำความสะอาด โอ้ถือว่า
โดยช่างไก่ช่างไก่แถวรามอินทราคูบอนนะครับแถว
อ๋อทำกับพี่ไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็คือแกล้างเนี่ย เอามือลูบได้เลยดำ
อืม
ดำดำฝุ่น
<laughs> ดำฝุ่นดำฝุ่น ไอตอนทำมาแรกๆคือกิ๊บจริงๆ
ไอ้นี่นี่ก็กิฟแล้วครับเนี่ย
โอเคครับ อันนี้ก็เป็น Volkswagen นะครับ t4 นะครับ ปี สองพัน นะครับ เครื่อง วี อาร์ หก นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่แดนจะพาผมไปลองนั่งรถ Volkswagen t4 คันนี้ดูนะครับว่า ช่วงลงช่วงล่างดีไหม การขับขี่เร่งอัตราเร่งโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชม ตอนนี้ผมก็มาอยู่บนรถ Volkswagen t4 ของพี่แจ๊สแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองขับขี่ดูนะครับ ว่าบรรยากาศ การขับขี่คันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีไหม แอร์เป็นไงพี่
เปิดปุ๊บเย็นปั๊บ
แอร์ร้อนเลย <laughs> ไอร้อน ไอร้อน
ไอ้ร้อนแล้วจอดตากแดด
ไอร้อน ครับ เดี๋ยวเราไปลองบน สักรอบดูนะพี่ เผื่อเพื่อนๆกำลังอยากได้รถตู้สักคันหนึ่งนะครับ เผื่อจะได้ ตัดสินใจถูกว่าจะเอารุ่นอะไรดี อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Volkswagen t4 นะครับ ปีอาจจะเก่าหน่อยนะ หน้าตามันก็ กึ่งๆคลาสสิก กึ่งๆทันสมัย แต่อย่าไปซีเรียส เอาราคา
ทรงมันเหลี่ยมพี่ชอบรถทรงเหลี่ยม
อ่า เป็นรถทรงเหลี่ยมๆหน่อย แต่คุ้มเพื่อนๆราคาแม่งอยู่แสนต้นๆนะพูดง่ายๆ
แต่ต้นๆแต่ส่วนใหญ่จะหาสภาพพร้อมใช้อาจจะยาก
ใช่ใช่แต่คันนี้พี่อันแกทำมาเยอะ ก็ตีไปสองแสนเลยเพื่อนๆ <laughs> กว่าจะสวยกว่าจะจบกิ๊บกิ๊บอย่างนี้นะ อ่านี่เรามาอยู่บนถนน ลำลูกกาแล้วนะครับ
เนี่ยครับออก
โอ้โห พี่ออกตัวเหมือนรถใหม่เลยเนี่ย
โอ้นี่มันใหม่เลยแหละ
<laughs>
แนววิ่ง feeling มันนิ่มกว่าพวกรถเก๋งเล็กๆอีกนะ
เออจริงพี่ผมนั่งสบายมากเลยเนี่ย มันหนึบหนึบนะพี่นะหนึบหนึบ
ปล่อยมือก็สบายเลยมันนิ่งมาก
อืมครับพี่ ตอนนี้ความเร็วอยู่เท่าไหร่พี่
ความเร็วก็แค่เจ็ดสิบเองแต่รู้สึกเหมือนจะเร็วมาก
ประมาณเจ็ดสิบ เออ
เหมือนมัน ความเร็วของเราแปดสิบเท่ากันเหมือนกับรถญี่ปุ่นขับสักร้อยหนึ่งอ่ะ
ครับพี่
เออ
อันนี้พี่เคยใช้ความเร็วสุดเท่าไหร่พี่
ก็วิ่งแค่ร้อยสี่เอง
ร้อยสี่ ร้อยสี่ก็ไปได้สบายนะพี่นะ
ร้อยสี่นี่ก็เร็วปืดแล้ว
อืมก็เร็วแล้วนะ
ก็คือร้อยสี่นี่มันก็จะไปติดตูดคันหน้าเราก็ต้องยกแล้ว
ครับพี่
นอกจากต่างจังหวัด
แล้วผมชอบแบบทัศนวิสัยพี่นะ มันมันกว้างไงกระจกหน้ามันกว้าง
ใช่
มันมองเห็นรถชัดแล้วอยู่สูงด้วย
แหมอยู่เลนนู้นยังจะแทรกมาอีก กลับรถ
เอาเอาเลยไหมพี่เอาเลยไหมพี่
ออกตัว
<laughs> แข่งกับกระบะเลยไหมพี่
นะ ออกตัว
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ช่วงต่อเกียร์ต่ออะไรก็
ครับ
เลย
ครับ
ตอนนี้เกียร์สมบูรณ์ทุกอย่างจบ
โอ้โห
วิ่งนิ่มๆเลยป่ะ
สุดจริงๆ นิ่มจริงพี่
เนี่ยแล้วเบรกปื๊ดไม่มีคำว่าไม่อยู่นะ
อ่า
รถมันหนักปกติพี่ใช้พวกเอส
ครับ
ยู วี รถหนักบางทีเอา
ครับ
ไม่อยู่เท่ารถไออันนี้เบรกอยู่จริงๆเนี่ย
อืม ครับพี่
เบรกอยู่แล้วไม่เซไม่อะไรด้วยเนี่ย ปื๊ดเห็นไหม ขนาดรถหนักๆใช้ได้เลย รถยี่สิบปี
คือถ้าพี่ไม่ติดใจคงไม่ซื้อสองคันนะเนาะ
เออใช่ครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ผมผมรู้สึกเลยว่าพี่ชอบไม่งั้นพี่ไม่ซื้อสองคัน
เนี่ยปื๊ดเดี๋ยวเราลองไปเส้นตรงนู้นว่า
ได้พี่ลองไปดูทางไกลๆหน่อย
ก็มาตรฐานเขา
พอดีพอดี ครับพี่
อย่างถนนนี้ก็กลับได้เหมือนรถ จะกลับดีกว่ากระบะบางรุ่น
อืม เหมือนมันหน้ามันสั้นเนาะ
ใช่หน้ามันสั้นใช่
มันทำให้แบบว่า ตีวงเลี้ยวแคบกว่า
เนี่ยที่พี่บอกว่าออกตัวมันจะอืดมันไม่อืดนะ
ครับ
มันก็เร็วแต่เพียงแต่ว่าไอ้ วี ซิก อะมันจะ
พุ่งว่ะ
พุ่งกว่า
อ่า
ต้นมันจะจัดกว่า เครื่องมันก็ใหญ่กว่า
กินน้ำมันกว่า
กินน้ำมันกว่า
อ่าครับ ผมว่า
แต่อันนี้อันนี้ อันนี้ ปลายนี่ไหลยาวๆเลย
อืม เห็นเขาบอกว่า
ไปลอง
วี อาร์ ซิก เนี่ย ช่วงล่างมันจะดีกว่า วี ซิก ใช่ไหมพี่
อืมน่าจะมั้งพี่ก็ยังไม่เคย กระทืบ วี ซิก เท่าไหร่
ครับ แต่เห็นเขาบอกว่าช่วงล่างกระด้างกว่าแข็งกว่า
เออ
แต่ว่าได้ช่วงออกตัวแรงกว่าอะไรวะเนี้ย
มัน มันเหมือนกับช่วงล่างนี่มันยึดบางทีตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งหลวมเนี่ยถ้าเราไม่ขึ้นยกเช็คเนี่ย
ครับ
ไม่รู้นะ
อืม
บางทีต้องรื้อออกมาถึงรู้ว่ามันหลวม
อืมครับพี่
ถ้าขับโดยขับไปเนี่ยไม่รู้หรอกว่าอะไรหลวมหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าช่วงล่างมัน มันดีมาก
ก็คือว่าแค่ลองขับไม่รู้นะพี่เนาะ
ลองขับมาก
อ่า
มันถึงได้บอกมันมันแน่น
อ่า
ถ้าเกิดขับแล้วสายแล้วไปแสดงแม่งไปเยอะนะ แต่ถ้าไปนิดหน่อยนี่ไม่ไม่รู้สึกเลย
<laughs> ครับพี่ โหตอนนี้ทางตรงก็สบายๆเลยนะพี่
ร้อยหนึ่งก็เหมือนร้อยสิบเลย
เออ นี่ผมนั่งยังรู้สึกแบบเฉยๆเลยอะแบบนิ่มๆไม่รู้สึกว่ามันแบบ
เออ ใช่ไม่เหมือนนั่งรถตู้ที่มันเด้ง
มันมันไม่น่ากลัวอ่ามันไม่น่ากลัวพี่ผมว่ารู้สึกแบบเออมันนั่งสบาย
ๆฟอร์จูเนอร์นั่งแล้วยังเด้งดึงดัง
ใช่ใช่ สิบล้อพี่
สิบล้อเอาเข้าไว้
<laughs>
แอร์แอร์เย็นนะฮะ
เริ่มเย็นแล้วพี่
เนี่ย
อันนี้แอร์ไม่ได้ไปทำเลยใช่ไหมพี่
แอร์ไม่ได้ทำครับ
อืมเดิมๆเลย
เจ้าของก็ให้มาดี
<laughs> แอร์เย็นแอร์เย็น ข้างหลังก็เย็นไหมพี่
เย็น
อ๋อเย็นนะ
เย็นหน้าหลัง
โหรถรุ่นพี่ผมไปโดนซ่อมแอร์มาน่าจะหลักหมื่นนะ <laughs> ทีห้า
โอ้ยเกินเกินนะมั้ง
น่าจะน่าจะเกินอยู่พี่บอกแอร์ไม่เย็นเลย
แอร์ไม่เย็นบางทีซ่อมก็ไม่หายนะเพราะบางทีระบบมันถ้ายิ่งไปเจอรถที่แบบคอมเพรสเซอร์น็อกมา
เออ ครับ
พอคอมเพรสเซอร์น็อกมาเนี่ยมันจะน้ำยาดำๆมันจะ ไหลไปอุดวาล์วตู้องตู้แอร์หมดเลยต้องยกทั้งระบบเลย
อืม ครับ
จะหาย
ผมผมอยาก
ล้างเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ครับผมอยากให้พี่แอนแนะนำหน่อยว่าทำไมถึงชอบ
อ่ะ
t4 มากกว่า ที ห้า อะไรอย่างเงี้ยพี่ผมอยากรู้
ทีสี่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยพี่ว่าอะไหล่เนี่ย มัน ถูกกว่าและหาง่ายกว่า
ครับพี่
หาง่ายกว่าเพราะว่ารถที่เขาปลดระวางไปมันจะมี
อืม
คนที่เขาซื้อซื้อเหมา เอาไว้เป็นอะไหล่ถอดอะไหล่
อืม ครับ
เออซึ่งมันเยอะ
อ๋อก็เลยแบบเหมือนมันถูกกว่าหาอะไรง่ายกว่า
ใช่ อย่างหม้อน้ำแตกเนี้ยเขาขายหม้อน้ำที่ไป second hand อ่ะใบละพันห้า
ครับ อืม
ถูกกว่าหม้อน้ำญี่ปุ่น second hand อีก
อืม จะเห็นบางคนเขากำลังแบบตัดสินใจอยู่ไงพี่แบบเห็น ที ห้า มัน body สวยกว่า
อ๋อใช่ใช่ทีห้าก็
คอนโซลสวยกว่า ประตูไฟฟ้าอะไรประมาณนี้พี่แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าเรื่องค่าซ่อมค่าอะไรมันแพงกว่า
อ่าใช่ อ่ามันแพงกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ เอ่อช่าง เคยคุยกับช่างนะช่างเขาบอกว่า
ครับ
ที สี่ มันซ่อมง่ายกว่า
อืมใช่
เพราะว่าเขาชำนาญกว่า
ครับผม
เขาซ่อมมาเยอะแล้วไง
อื
เขาซ่อมมาจนแบบรู้หมด
ม ครับพี่
ทุกอย่างแล้ว
นั่นแหละผมก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่อยากได้รถตู้นะครับมาดู ที สี่
แล้วก็อะไหล่ก็อะไหล่ second hand ก็เยอะ
อืม
จะเอาชิ้นไหนเขาก็ถอดให้เรา ได้แล้วก็
ครับ
อะไหล่ใหม่ก็มีช่วงล่างอะไหล่ใหม่จะไม่ใช่เป็นอะไหล่ติดรถ มันก็เป็นของเยอรมัน
อืม
ราคาอย่างคันชักคันส่งแขนข้างก็แค่พันกว่าบาท
อื
อะไรเงี้ย
ม
หลักร้อย ลูกหมากกันโคลงก็ห้าร้อยกว่าบาท
อืมก็คืออะไรมันหาง่าย
ใช่สั่งได้เลยใช่เขามีคนที่เขานำเข้ามาเราก็สั่ง
แล้วก็ไม่แพง เออ เออคือน่าเล่นจริงๆพี่
เออ
พี่ก็
เนี่ยอย่างห้าร้อยกว่าคันชักกันส่งแขนคันชักกันส่งข้างละพันกว่าบาท
ครับ
ลองไปเทียบราคาอะไหล่ญี่ปุ่นลองไปเทียบอะไหล่ฟอร์จูเนอร์เนี่ยเผื่อจะแพงกว่าอีก
อืม อ่าเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ปั๊มเอสโซ่ของพี่แจนแล้วนะครับ ไปลองขับมาเมื่อกี้ก็ สนุกดีครับเพื่อน
นิ่มมาละ
ๆนิ่มพี่
เดี๋ยวไปลองคันแดง
โอ้โหพี่แจนพาลองสองคันเลยเพื่อนๆโอ้โหดิ
เดี๋ยวคันแดงให้เอ็มลองขับดู
สุด สุดเลยลองสองคันเลย โอ้โหคุณชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแพงๆแถวทองหล่อนะ
เนี่ย มีที่วางเท้าด้วย
โอ้โหเฟี้ยว
อืมก็เสียวเลย
ไอ้ที่รองเท้าไม่เข้ากับรถเลยสัส <laughs> สงสัยช้างดาวไม่ให้เกียรติรถพี่เขาเลยเนี่ย
เฮ้ยเขาต้องใส่อย่างเงี้ยแหละ
เอาอะไรวางวางมัดจำเลยเดี๋ยวกูซื้อเอง
เอาเลยปะ โอเคครับพี่แอนครับยังไงวันนี้ก็ได้ความรู้กับพี่ไปเยอะมากเลยครับยังไงก็ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ครับผม ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนสวัสดีครับ